ช่วงนี้มาดูความคืบหน้าเรื่องการตรวจสอบข้อเท็จจริงคลิปเสียงที่พูดถึงเทวดาในสคบนะคะเมื่อสักครู่เราก็พูดคุยกันไปแล้วนะคะคือเนื้อหาเนี่ยทำให้หลายๆคนเนี่ยเข้าใจว่ามีผู้ประกอบการที่ได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ของสคบนะคะแม้ว่าตัวบอสพอจะไปออกรายการยืนยันว่าไม่ได้หมายถึงใครเลย
อา
หมายถึงเทวดาจริงๆแต่แน่นอนว่าหลายคนไม่ได้มองแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงออกมานะคะวันนี้คณะกรรมการชุดนี้เริ่มประชุมกันทันทีนะคะทางรัฐมนตรีเนี่ยวางกรอบเวลาไว้ตรวจสอบก็คือ
ครับ
สามสิบ วันนะคะและบอกว่าคือจริงๆอย่างที่เราทราบผู้เสียหายเยอะมาก
ใช่ครับ
แต่จะเร่งดำเนินการตรวจสอบอย่างเต็มที่นะคะวันนี้คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์หรือเรียกสั้นๆว่าคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเทวดาสคบมีการประชุมนัดแรกเมื่อช่วงบ่ายนะคะหลังจากการประชุมนายชาติพงษ์จิรพันธ์อัยการอาวุโสในฐานะประธานคณะกรรมการก็บอกว่ากรอบเวลาการตรวจสอบเรื่องนี้นายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกำหนดไว้ก็คือภายใน
อืม
สามสิบ วันหรืออาจจะเร็วกว่านั้นนะคะถ้าไม่พอก็สามารถที่จะขยายได้หลักๆเนี่ยเดี๋ยวจะมีการตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาสองชุดนะคะก็จะประกอบด้วยชุดที่จะเข้ามารวบรวมหลักฐานเรื่องสินบนเรื่องการเรียกรับผลประโยชน์ทั้งวัตถุพยานแล้วก็เอกสารค่ะอีกชุดจะเป็นการมาดูด้านกฎหมายดูว่ามันมีกฎหมายไหนข้อกฎหมายอะไรที่เป็นช่องโหว่ช่องว่างทำให้เกิดการติดสินบนการเรียกรับผลประโยชน์เพราะฉะนั้นทั้งสองคณะเนี่ยอนุกรรมการจะเป็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานภายนอกด้วยนะคะไม่ใช่จากสคบก็เพื่อความเป็นกลางและจะมีการรายงานความคืบหน้าการทำงานทุกๆสัปดาห์ด้วยค่ะ
ในชั้นแรกนี่เราก็จะพยายามสอบ สอบจากพยาน พยานที่ปรากฏอยู่ตามสื่อมวลชนก่อนนะครับ แล้วถ้าพยานที่ปรากฏตามสื่อมวลชนเนี่ยพาดพิงไปถึงใครเนี่ยเราก็จะพยายามวางวางรูปแบบวางวาง เค้าโครงนะว่าจะไปสอบพยานบุคคลเหล่านั้นหรือพยานวัตถุเหล่านั้นหรือพยานเอกสารเหล่านั้นที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็คิดว่าจะทำให้เร็วที่สุดนะครับและจะมีการประชุม เกือบทุกสัปดาห์นะครับเพื่อให้มีความคืบหน้า
ข้อสมมติฐานครับว่าจะมีการทุจริตจริงตามที่มีการ
ขอขอดูพยานหลักฐานก่อนนะ นะครับตอนนี้เราต้องประสานกับทางชุดพนักงานสอบสวนของสอบสวนกลางครับที่เขาสอบไปแล้วนะครับ แล้วก็คลิปที่ปรากฏตามสื่อมวลชนต่างๆเนี่ยที่พวกน้องๆเผยแพร่นี่แหละ เอามาดูว่าอันอันไหนมีส่วนที่เกี่ยวข้องอันไหนมีส่วนจริงอันไหนมีส่วนไม่จริงและอันไหนที่มีส่วนจริงแต่ว่าต้องพาดพิงพยานเอกสารหรือพยานอื่นที่ ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราก็จะตรวจ
เบื้องต้นสอบพยานมีประมาณกี่คนนะครับ
ตอนนี้ยังไม่ทราบฮะกำลังอยู่ระหว่างรวบรวมชุดอนุกรรมการชุด รวบรวมพยานหลักฐานเบื้องต้นเนี่ยจะเป็นคนทำเค้าโครงมาเสนอกรรมการชุดนี้ฮะใช้เวลาประมาณไม่เกินเจ็ดวันฮะก็จะได้เค้าโครงมาพอได้เค้าโครงมาเราจะเริ่มเจาะเรียกพยานมาสอบละ หรือเรียกพยานเอกสารพยานวัตถุที่เกี่ยวข้องมา แล้วตรงไหนที่เราสงสัยเราก็จะส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางกรมสอบสวนคดีพิเศษทางปปงเข้าไปดูครับ
ด้านนายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมก็บอกว่าถ้าหากตรวจสอบแล้วเสร็จเนี่ยก็เชื่อว่าจะสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนได้มากขึ้นโดยกำชับให้เจ้าหน้าที่เนี่ยดำเนินการด้วยความรัดกุมอย่าให้มีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องและคณะกรรมการชุดนี้ก็ต้องลบคำว่าเทวดาสคบให้ได้ต้องไม่ให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นคือนักข่าวถามว่าถ้าการตรวจสอบออกมาแล้วเนี่ยจะทำให้ประชาชนเชื่อมั่นไหมนะคะท่านบอกว่าก็น่าจะทำให้เชื่อมั่นได้และเรื่องแบบนี้เนี่ยมันต้องไม่เกิดขึ้นนะคะ
อืม ครับ
ส่วนที่มีรายชื่อนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องคณะกรรมการชุดนี้ก็สามารถเรียกเข้ามาชี้แจงได้เช่นกันคือไม่ว่าจะปรากฏชื่อใครจะเป็นใครขอให้ไม่ต้องห่วงจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายและจะไม่ปกป้องผู้กระทำผิดค่ะ
ผมได้สั่งการให้มีการดำเนินการด้วยความรัดกุม แล้วก็อย่าให้มีเรื่อง ต่างๆที่เกิดความเสียหายเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
ตำรวจสามารถ
กรณีที่บอกว่าเทวดาในสคบเนี่ยพอคณะกรรมการชุดนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะจะจะสบลบคำพวกนี้ออกไปได้เลยไหมคะ
ก็ต้องลบให้ได้ครับ เรื่องนี้ต้องไม่มีต้องไม่มีนะครับ
ณตอนนี้เนี่ยเท่าที่ดูข่าวที่ออกมากับกับกระแสข่าวแล้วรายละเอียดที่ออกมาเนี่ยพอจะพอจะรู้ตัวหรือว่าพอจะมีเบาะแสอะไรเบื้องต้นไหมคะ
คือ
ถึงได้ตั้งคณะกรรมการแต่ละ
คือ
คนขึ้นมา
เรื่องนี้จะมีการดำเนินการด้วยนะครับว่าว่าตามปรากฏเป็นคลิปเสียงก็ดีตามปรากฏเป็นข่าวก็ดีเนี่ย ถ้าพาดพิงหรือใครที่อยู่ในเครือข่ายที่ต้องสงสัยเนี่ย ก็จะต้องมีการดำเนินการอย่างเฉียบขาดต่อไปไม่ให้มีมีเรื่องทุจริตในหน้าที่ อ่าแล้วก็ก็ ถือว่าทำความเสียหายในวงกว้างกับพี่น้องประชาชนนี่ต้องไม่มีนะครับ
ที่มีชื่อถึงนักการเมืองอะไรพวกนี้คือจะสามารถจะสามารถโยงใยไปไปถึงได้ไหมคือจะ
เชิญเขามาได้ไหมคะ
มีชื่อถึงใครเชิญมาหมดครับ อันนี้นะครับแม้จะเป็นนักการเมืองเป็นข้าราชการหรือเป็นบุคคลภายนอก นะครับอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเราเรา
คือเจ้าตัวต้องมาชี้แจง
ครับแต่เราให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย
ขณะที่นางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็พูดถึงการประชุมของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยนะคะบอกว่าก็ได้ให้คณะกรรมการเนี่ยดำเนินการตามกรอบไปเลยแล้วก็ให้ทำทุกอย่างตามความเหมาะสมได้นะคะสำหรับบริษัทที่ประกอบธุรกิจคล้าย The Icon Group ซึ่งมีอีกหลายบริษัทนักข่าวถามว่าจะเข้าไปตรวจสอบอย่างไรทางรัฐมนตรีบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีก็สั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ทำงานเชิงรุกในฐานะที่มีอำนาจตามกฎหมายเพื่อให้ไปบังคับใช้มาตรการต่างๆนะคะแล้วก็ต้องดูในระยะยาวด้วยว่ากฎหมายฉบับใดที่ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันก็ให้ปรับแก้เพื่อให้การดูแลประชาชนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพส่วนจะต้องเรียกนักข่าวถามนะจะต้องเรียกสิบบริษัทที่มีลักษณะการประกอบธุรกิจคล้ายๆกับ The Icon Group เนี่ยมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมไหม
ม
เรื่องนี้รัฐมนตรีบอกว่าเอาจริงๆในตอนแรกเนี่ยเราก็เชิญ The Icon Group เขามาให้ข้อมูล
เมื่อวานไงฮะ
เมื่อวานเนี้ยใช่ไหมมาในระหว่างที่มาให้
<chuckles> ก็โดนตำรวจจับ
ทางตำรวจ ก็มาจับก่อนนะคะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยถ้าสืบทราบข้อเท็จจริงว่าสุดท้ายมันไปเกี่ยวโยงกับอะไรเกี่ยวโยงกับส่วนไหนทั้งหมดก็จะต้องเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมค่ะที่สำคัญก็คือสั่งการให้ทางสคบเนี่ยไปปรับปรุงแก้กฎหมายดูรายละเอียดพรบขายตรงตลาดแบบตรงพรบคุ้มครองผู้บริโภคว่ามันจะต้องมีการอัปเดตข้อมูลยังไงให้เป็นปัจจุบันนะคะ
อืม
ทีนี้ถามมันเข้ามาเยอะเรื่องโล่รางวัล
อา
ที่สคบให้ไปยังบริษัทเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็นโล่รางวัลที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจนะคะแต่เป็นเกี่ยวข้องกับการทำคุณประโยชน์นะคะ
ครับ อืมที่ตอนนั้นเขาเคยเอาหน้ากากอนามัยเอาเจลแอลกอฮอล์ไปบริจาค
ช่วงโควิด
อา
โล่รางวัลอันนั้นทวงคืนแล้วนะคะแจ้งไปทางบอสพอเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะต้องดำเนินการคืนให้สคบภายในเจ็ดวันค่ะ
อืม อืม นะ เพราะว่ามันปรากฏหลักฐานที่เขาเคยเอาโล่อันเนี้ยไปใช้ เหมือนกับว่า
ในทางที่ไม่ถูกต้อง
ในทางที่ไม่ถูกต้อง ไม่ได้ถูกวัตถุประสงค์ กลับเอาไปบอกว่าเนี่ยเขาได้รับการรับรองจากสคบนะฮะ
เออ
ดิฉันได้สั่งการสคบไปแล้วว่าให้ไปตรวจดูพรบขายตรงตลาดแบบตรง แล้วก็พรบคุ้มครองผู้บริโภคที่เราถืออยู่ว่าต้องมีการอัปเดตตัวข้อกฎหมายอย่างไรไหมค่ะ แจ้งคือแจ้งคืนเมื่อวานนี้ทางบอสพอทราบเรียบร้อยแล้วนะคะก็ต้องคืนภายในเจ็ดวันค่ะ
ทีนี้มันยังมีอีกประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสคบคุณผู้ชมก็คือถ้าย้อนไปเนี่ยเมื่อตอนประมาณปี หกสอง The iCon เนี่ยได้ไปขออนุญาตในการประกอบธุรกิจใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเปิดกิจการอะไรเนี่ยก็ต้องไปขอจากสคบแล้วได้รับใบอนุญาตมาเป็นการทำการตลาดแบบตรงแต่ต่อมาเมื่อปี
ค่ะ
สอง ปีก่อนเนี่ยไปยื่นใหม่ขอเปลี่ยนเป็นการขายตรงแต่ปรากฏว่าทางสคบเนี่ยไม่อนุญาต ทีนี้ทางเรื่องนี้เนี่ยล่าสุดจะมีการเพิกถอนใบอนุญาตแล้วนะครับซึ่งทางคุณทรงสิริจุมพลรองเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคในฐานะรักษาราชการแทนเลขาสคบเปิดเผยผลการประชุมคณะกรรมการพิจารณาเพิกถอนใบอนุญาตของ The iCon Group ครับบอกว่าทางสคบมีความเห็นว่าจะใช้คำสั่งทางปกครองมาเพิกถอนใบอนุญาตการตลาดแบบตรงเพราะในข้อเท็จจริงเนี่ยพบว่าพอได้ใบอนุญาตไปแล้วสิ่งที่ The iCon ไปทำไม่ได้เป็นการตลาดแบบตรงนะแต่เป็นการไปทำธุรกิจแบบร่วมลงทุนหรือว่าบางทีจะใช้คำว่าระดมทุนนั่นเองและการส่งสินค้าก็ไม่ถึงผู้บริโภคดังนั้นคำสั่งปกครองที่จะไปเพิกถอนเนี่ยจะใช้อำนาจตามมาตรา สามสิบ ตอนนี้กำลังร่างคำสั่งนี้อยู่และเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะนำเรื่องนี้ไปหารือกับสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเพื่อให้คำสั่งเนี่ยเป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมดนะครับและเมื่อออกคำสั่งเพิกถอนแล้วทาง The iCon เองก็สามารถที่จะมาอุทธรณ์คำสั่งได้ภายใน สิบห้า วันตามข้อกฎหมายลองฟังเสียงรักษาราชการแทนเลขาสคบครับ
ในตัวร่างคำสั่งเนี่ยนะคะเพื่อความรวดเร็วนะคะก็มองว่าน่าจะนำวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองตามมาตราสามสิบนะคะมาเป็นเหตุในการเพิกถอน นะคะซึ่งก็วันศุกร์เนี่ยจะได้หารือกับสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกานะคะเป็นกรณีที่นะคะก่อให้เกิดความเสียหายต่อประชาชนนะคะแล้วก็ผลกระทบต่อสาธารณะ ก็จะเป็นเหตุหนึ่งนะคะที่สามารถจะดำเนินการ เพิกถอนได้แต่อยู่ระหว่างการดำเนินการ นะคะแล้วก็มีสิทธิ์อุทธรณ์ภายในสิบห้าวันนะคะ ก็ส่งมาที่สคบนะคะแล้วสคบก็จะรายงาน รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งท่านรัฐมนตรีก็ จะส่งให้คณะกรรมการขายตรงและตลาดแบบตรงเป็นผู้พิจารณาอุทธรณ์นะคะ เพราะว่าคำสั่งรับจดทะเบียนหรือการเพิกถอนเนี่ยก็ถือว่าเป็นคำสั่งทางปกครองมันก็มีขั้นตอนการดำเนินการอยู่นะคะซึ่งถ้าเป็นขั้นตอนวิธีการปกติเนี่ยนะคะก็ต้องให้โอกาสเขาที่จะมาชี้แจงข้อเท็จจริงก่อนที่จะออกคำสั่งแต่กรณีนี้มองว่าเป็นกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วน นะคะก็จะใช้วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะคะเพื่อให้เกิดความรวดเร็ว